ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้นะ คนเอาเหรียญมาขายนะส่งเหรียญมาขายนะ เป็นเหรียญที่โอ้โหเขาเก็บดูเหรียญพิพิธภัณฑ์สร้างนุสร้างพิโอ้โหสามเหรียญ แล้วก็มีพศล เหรียญเงินทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนเหรียญที่ส่งมานะคะส่งมามีแต่เหรียญเงินสามรอบสามรอบสามเหรียญพศลสามพศลหนึ่งเหรียญ สร้างพิพิธภัณฑ์สร้างพิพิธภัณฑ์สามเหรียญเหรียญเงินนะคะแต่เหรียญเหรียญเงินค่ะ เหรียญเงินเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างพิพิธภัณฑ์เป็นอันนี้จะเป็นเงินที่ไม่ค่อยไม่ค่อย เนื้อเงินไม่ไม่บริสุทธิ์อะเนื้อเงินที่ เกรดเกรดไม่สูงไม่สูงไม่เหมือนเหรียญ ยู เอ็น ยู เอ็น เขาเหรียญเงินเกรดสูง อันนี้ร้อยปีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสองสี่สามเจ็ดถึงสองห้าสามเจ็ดนะคะก็ปีสองห้าสามเจ็ด เนี่ยค่ะสองพระองค์สองสี่สามเจ็ดก็รุ่นสมัยพระจุลจอมเกล้า พระ พระจอมเกล้าและพระจุลจอมเกล้า ค่ะ เหรียญเงินนะคะเงินอันนี้ก็เงินนะคะเอามาดูเงิน อ๋อเหรียญเงินอันนี้ก็จะเป็นเหรียญสามรอบโอ้โหเขาเชื่อมห่วงไอ้เขาใส่กรอบค่ะ อู้อันนี้ ไม่แกะดีกว่าเอาไว้แบบนี้เลยสวยค่ะไม่แกะนะคะป้านัทไม่แกะถ้าถ้าใครอยากได้นะคะทักมาเดี๋ยวป้านัทให้แบบนี้เลย นะคะขึ้นคอได้เลยเห็นไหมสวยเนาะหรือไม่ก็ป้านัทจะเก็บไว้เองอันนี้ก็จะเป็น สามรอบอ่าเหรียญยี่สิบบาทสามรอบ แล้วก็ในยี่สิบบาทสามรอบเนี่ยค่ะเหรียญเงินเงินเขาจะประมาณเนี้ยค่ะแล้วถ้าไม่ใส่ตลับไว้ถ้าอยู่เปล่าๆอย่างนี้ เขาจะดำแบบนี้ค่ะเงิน เงินแท้นะคะเงินแท้ต้องต้องมีดำ เหรียญนี้จำนวนผลิต จำนวนผลิตสองล้านเหรียญ เอ้หนึ่งล้านเหรียญหรือสองล้านเหรียญโดยประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาข้อมูลแป๊บหนึ่งจะได้มาคุยกันถูกต้องเนาะว่าจำนวนผลิตเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวข้อมูลให้ผิดไปแล้วไม่ดีนะคะ อ๋อได้แล้วค่ะหนึ่งล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิต อ่าป้านาก็อ้างอิงหนังสืออีกแหละเนี่ยค่ะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญ สามรอบ หนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เยอะนะคะ ราคาซื้อขายกันตอนนี้ก็ไม่สูงนักนะคะ เขาเป็นเนื้อเงินหน้าเหรียญเขายี่สิบบาท แต่เนื้อเงินยังไงก็ราคาเงินการันตีไว้อยู่แล้วนะ เขาจะดีตรงนี้แหละค่ะ เขาตรงที่ว่าได้เป็นเนื้อเงิน อย่างพอสลอนี่เงินดีนะ เงินสวย แล้วก็เหรียญใหญ่ด้วย
น้องผู้ชายทางบ้านนั้นไหมที่น้อง
พอสลอ ภูมิพลอดุลยเดช องค์การ อัครศาสนูปถัมภกค่ะ ปีพศสอง ห้าหนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งสี่ อ๋อนั้นสองสี่
คุยกับบิวตี้หน่อยครับ
เหรียญสวย ชอบ
โอ้โหเสียง เสียง อ่าพาลูกค้ามา
เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญอ่าอันนี้ อันนี้ครบรอบ ยี่ครบรอบเจ็ดสิบครบครบหกรอบ เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
แต่ออกจากตรงนี้ไม่ได้
เหรียญเงินเป็นอะไรที่เขาเขามีความสวยงามเนาะอ่ะอย่างเงี้ยป้าน่าชอบป้าน่าชอบเหรียญที่มีหน้าใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆที่เห็นพระพักตร์ชัดเจนอะไรเงี้ยป้าน่าจะชอบเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าไม่มีตัวหนังสืออะไรเลยนะมีพระพักตร์อย่างเดียวนะ ป้าน่าจะชอบเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยหน้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยชอบ แล้วเป็นอะไรที่รายละเอียดเราเห็นชัดไงเหรียญเขาใหญ่ใช่ไหมคะรายละเอียดความสวยงามความแบบคมขลังอะไรเงี้ยดูแล้วแบบ ดูแล้วขลังอะ ชอบ อ่ามีพระเทพมาเหรียญหนึ่งเออสองเหรียญค่ะ นี่เลยที่ป้านาบอกว่าเหรียญเหรียญเหรียญเงินถ้า ไม่ใส่ตลับเห็นไหมอันนี้ใส่ใส่ถุงนี่ใช่ว่าจะดีนะคะทุกคน เหรียญถ้าเหรียญที่เราจะเก็บนะคะ ถ้าใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ไว้นะคะป้านาถแนะนำนะคะ ไม่ควรไม่ควรใส่ไว้นานนะคะเอ่อควรจะเอาออกแล้วก็ใส่ตลับ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยเขาเป็นยางเขาออกนะคะ เนี่ยเนี่ยเขามีปฏิกิริยาเห็นไหมคะ อันนี้เหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ แต่เขาใส่ถุงนี้ไว้ถุงก็เสื่อมสภาพไปแล้วอะ ถุงก็เสื่อมสภาพ เหรียญก็โดนถุง บางบางอันเป็นสนิมเขียวหมดเลยนะบางเหรียญแต่อันนี้ดำดำแต่ก็โอเคนะถ้าดำแบบเนี้ยหลายคนจะชอบเพราะดำเสมอดำแบบไม่ได้ไม่ได้ด่างไม่ได้อะไรเสมอดำเสมอหมดเลยดำคือมีเสน่ห์งานเขาเรียกงานอะไรอะวินเทจเหรองานที่ ที่ดำๆที่เก่าๆอ่ะนะคะเป็นเสน่ห์ของเหรียญ เป็นเสน่ห์ของเหรียญเงิน จับขอบนะคะเหรียญนะคะอย่าไปจับตรงกลางหน้านะคะอันนี้อันนี้ถ้าจับตรงกลางหน้าลายมือจะติดค่ะพยายามจับขอบ ถ้าปกติแล้วถ้าเป็นถุงนั่นหน่อยไปน่าจะไม่ได้เอาออกอันนี้แต่ถุงนี้เขาเขาเหนียวแล้วอะค่ะเขายางเขาละลายต้องเอาออกค่ะเอาออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงถ้าจะไปทำความสะอาดนะคะมีเหรียญเงินมาโอ้โหเหรียญเหรียญอันนี้หน้าเหรียญคือ ห้าสิบบาทใช่ไหมคะ ใช่โอ้ยเหรียญห้าสิบเหรียญยี่สิบเมื่อก่อนอะ
อ่าข้าวต้มลุงมี
เมื่อก่อนเขาทำเหรียญน่ะราคาหน้าเหรียญน่ะจะไม่สูง สมัยก่อนนะเหรียญเงินแต่ราคาหน้าเหรียญจะไม่สูงไม่เหมือนปัจจุบันนี้เขาจะคิดจากราคาเนื้อเงินเลยอันนี้ก็จะแค่ ห้าสิบบาทเหมือนกันอ๋ออันนี้ก็ห้าสิบนี่ก็ห้าสิบพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ห้าสิบพสลก็ห้าสิบค่ะเหรียญเงินห้าสิบบาท สามรอบนี้หน้าเหรียญยี่สิบบาท พระเทพหน้าเหรียญร้อยห้าสิบเห็นไหมคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนราคาจะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ พระเทพร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่แต่แต่เขาเขาให้ดูแต่ดูบอกไม่เอา
พระเทพนี่ก็ร้อยห้าสิบ สิรินธรกับพระเทพสมเด็จ
ไม่เอาไม่เอา
พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอันนี้พระเทพถ้านี้เป็นเหรียญนี้เจ้าฟ้าสิรินธรเขาเรียกว่าเหรียญสำเร็จการศึกษาที่จบจากจุฬานะคะเป็น เป็น เป็นอะไรนะเป็นเจ้าฟ้าที่จบ จากเมืองไทยพระองค์แรกค่ะ
อย่ามาขวางทางวิ่งค่ะ
จบการศึกษาจากเมืองไทยจากมหาวิทยาลัยในเมืองไทยพระองค์แรก อันนี้หน้าเหรียญเท่าไหร่โอ้หกร้อยหน้าเหรียญหกร้อยมีอยู่ เมื่อกี้เห็นเหรียญไหนอะเหรียญนี้เหรียญเดียวเหรอหน้าเหรียญหกร้อย อันนี้ห้าสิบบาทห้าสิบบาทยี่สิบยี่สิบห้าสิบห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าสิบอ๋อมีร้อยมีหกร้อยอยู่เหรียญเดียว เนี่ยค่ะหน้าเหรียญหกร้อยบาท
ทำอยู่คนเดียวครับ เอ บี ซี
เหรียญเงินน่ะยังไงก็มีมูลค่า